GPS News
Motor Expo 2013 เป็นงานจัดแสดงรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ซึ่งในปีนี้เป็นการจัดครั้งที่ 30 โดยภายในงานจะจัดแสดงเทคโนโลยีใหม่ๆ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ รถยนต์ และการตกแต่งรถยนต์ ทั้งภายในและภายนอก พร้อมโอกาสดีๆ ที่เลือกซื้อรถยนต์ และอุปกรณ์เครื่องมือ ซึ่งทางผู้จัดได้จัดแถลงข่าวถึงความพร้อมของงานที่จะเกิดขึ้น ภายใต้คอนเซปต์ในชื่อ พลังงานสร้างสรรค์ ยานยนต์เปลี่ยนโลก ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2556 นี้ ณ Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
The man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
โอเชียนมารีนายอชคลับพัทยา ท่าเรือยอชที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดมหกรรมการแสดงเรือนานาชาติ โอเชียนมารีนาพัทยาโบ๊ทโชว์ 2556 สุดยิ่งใหญ่ สานต่อเป็นปีที่ 2 ประกาศศักยภาพพัทยา สู่การเป็นศูนย์กลางธุรกิจท่องเที่ยวทางทะเล แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้ พร้อมลุ้นรับของรางวัลจากสินค้าแบรนด์ดังภายในงาน ดื่มด่ำอาหารและวงดนตรีสด เพลิดเพลินบรรยากาศเทศกาลเบียร์ในสวนริมทะเล
Last night a DJ saved my life with a song. You know I hopped into my car.
บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวรถ SUV ใหม่ล่าสุด พร้อมเทคโนโลยี Skyactiv All New Mazda CX-5 แปซิฟิกมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 16 สุดยอดมหกรรมงานแสดงยานยนต์แห่งภาคตะวันออก สุดคึกคัก ณ บริเวณศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีผู้ชมหนาตา 21 ค่ายยานยนต์ อัดแคมเปญโดนใจ ทั้งปลอดดอก ไร้ดาว ขับก่อนผ่อนทีหลัง และน้อมรับทุกเงื่อนไข ผู้จัดนายสมบูรณ์วรปัญญาสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทแปซิฟิกพาร์คศรีราชาจำกัด มั่นใจยอดจองรถไม่น้อยกว่า 600 คัน เงินสะพัดกว่า 600 ล้านบาท มีผู้เข้าชมทะลุ 500,000 คนแน่ ปีนี้เน้นจัดกิจกรรมหลากหลาย ทั้งคอนเสิร์ต ศิลปินดังอย่างโจก้องโนโว โชว์ชุดพิเศษสุดเร้าใจ คุณฉันทนาวัฒนารมณ์ ประธานบริษัทวอลโว่คาร์ประเทศไทยจำกัด รุกตลาดรถยนต์หรู ปรับโฉมรถยนต์วอลโว่ใหม่ครบถ้วนทุก segment ไม่ว่าจะเป็น S60 V60 CX60 S80 รวมทั้ง CX90 พร้อมนำเสนอรถยนต์ V40 Cross Country และนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่จักรยานที่ใช้เส้นทางเดียวกัน เพื่อเพิ่มทางเลือกให้คนรักแฮชแบ็ก 5 ประตู พร้อมพลิกโฉมโชว์รูมใหม่ และยกระดับบริการ พบกับ Volvo ใหม่ทุกรุ่นที่โชว์รูม หรือมาสัมผัสได้ที่งานมอเตอร์เอ็กซ์โป 29 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีค่ะ
Mazda 3 2.0 ลิตรใหม่ เปลี่ยนทุกคำจำกัดความที่เคยมี
เปิดรับมุมมองใหม่แห่งความสุข สัมผัสโลกมุมใหม่กับชีวิตเหนือระดับ New Honda Step Wagon Spada
นี่คือเพลาของปิกอัพธรรมดา เวลาขนของหนักๆเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นว่าไหว หรือว่าไม่ไหว <laughs> ขาสั่นดิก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 แต่ถ้าเป็นเพลา heavy duty ของทาทา ต่อให้ขนมากขึ้นอีกเท่า อีกเท่า ก็ยังสบาย เปรียบเทียบไปดูแบบนี้แล้วเนี่ย จะเลือกแบบไหนล่ะครับ
ครั้งแรกของปิกอัพเพลาท้ายฉีกกฎการบรรทุกด้วยเพลา Heavy Duty ยกชุดจากโรงงานอึดทุกการขนจัดเต็มทุกพื้นที่ทาทาซินอใจแอน Heavy Duty
กลับรถยังทันพี่
ทางเดียวจะถึงแล้วค่ะ
สามถังชัวร์กว่าน้อง ประหยัดด้วยก๊าซสามถัง ทนทานและสมรรถนะชัวร์ด้วย CNG Plus ใหม่
ประบาทาทา CNG Plus ใหม่ไงพี่
เอ้าการหมดเหรอน้อง
ปะทาทา CNG Plus ใหม่วิ่งไกลมั่นใจ
คาดเข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะ หายไปไหน1คะแนนนะ
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
TIVCT engine, Power Shift, ESP, Activate Sync.
Sync.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus 1.6 ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ต้องไม่พลาดวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
พวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะ
กิจการกำลังขยายก็คงวุ่นๆตามภาษานะ
หรือว่า พวกเขากำลังพาตัวเล็กไปเรียนพิเศษ
หรือไม่เขาก็อยู่กันสองคนเหมือนกับเราตอนนี้
ไปเที่ยวกันค่ะ
Honda Free ใหม่ อิสระลงตัวทุกรูปแบบการใช้ชีวิต